สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะจะมา รีวิว สวนใหม่ของเรานะคะวันนี้มาทำสวนนะคะ นี่ค่ะสวนของเรา ค่ะแล้วก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะสวนเราเนี่ย มีสเลมด้วยเห็นไหม มีต้นไม้หมดเลยนะเนี่ย น่าดูสิ แล้วไหนแม่เราเนี่ย ไปไหนอ่ะ ว้ายว้ายว้าย เดี๋ยวเราไปต่อ อี พี สองค่ะ